ไม่เป็นไรค่ะ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คุณเช็คนะคะ ที่รักทุกคนคะ คุณเช็คตัวเองเลยนะคะ คุณมีความเชื่อกับตัวเองยังไงบ้าง เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ทำอะไรก็ล้มเหลวตลอด ใครที่เป็นคนบอก ใครที่เป็นคนบอก คนอื่นตัดสิน หรือคุณตัดสินตัวคุณเอง หยุดพิพากษาตัวเองก่อน เขียนออกมา มีความเชื่อในด้านความรักยังไง ชีวิตนี้ไม่เจอรักแท้หรอก บ้าบอ รักแท้คือรักจากตัวเองและรักจากพ่อแม่ที่มอบให้มา รักที่ธรรมชาติให้ รักที่โลกมอบให้ตัวเองมาตั้งแต่ปฏิสนธิอยู่ในท้องแม่ ถ้าใครยังบอกว่าชีวิตนี้หารักแท้ไม่เจออยากจะตีที่สุด